สวัสดีครับนี่คือการร่อนดินนะครับผม
ชื่อกลุ่มละเฮ้ย
และผมกลุ่มแหลมซอยสุขสันต์
สุขกันเมื่อเราซอย
นี่คือการร่อนดินนะครับเพื่อที่จะเอาไปทำการเพาะดินนะครับ
แล้วด้วยตะแกรงเบอร์100นะครับผม
เรากลุ่มแหลมซอยสุขสันต์สุขสันต์เมื่อเราซอย ขั้นตอนแรกครับก็ต้องชั่งน้ำหนัก วัสดุอุปกรณ์นะครับก็ดินนะฮะ150 กรัมนะครับผม เราได้ตุ๋นที่กระบะไว้แล้วนะครับแล้วก็เทดินลงไป150 กรัมนะครับ ซึ่งดินนี้ต้องร่อนผ่านตะแกรงเบอร์200ก่อนนะครับ ซึ่งมันก็ร่อนได้ยากลำบากมากนะ นะครับต่อไปครับเราต้องเอาน้ำนะครับใส่ลงไปในดินนะครับแล้วก็คนให้มันมีความหนืดหนืดเหนียวเหนียวติดนึงนะฮะ นะครับ ต่อไปก็ปีกน้ำใส่ไปครับ ใส่เท่าไหร่ฮะเราบอกไม่ได้นะว่าปริมาณเท่าไหร่ฮะแต่ว่า เราต้องกะด้วยความชำนาญของเราเองฮะ เราจะมีความชำนาญเฮ้ยปีบดิ นี่ฮะใส่ลงไปครับผมแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะครับ อีกเลยสองยาว นะฮะ ให้มันเหนียวเหมือนเป็น คาราเมลฮะเหมือนช็อกโกแลต อันนี้ไม่ใช่ผงไมโลนะฮะนี่เป็น ผงดินที่เราร่อนมา โอเคนิดนึง โอเค พอแล้วพอแล้ว โอเคครับมา นี่ครับก็คือขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือว่าการที่เราเอาดินนะครับ ที่เราผสมไปแล้วครับ มาปาดลงในแท่นเคาะนะครับ ปาดค่อยๆปาดออกมานะครับให้มันสม่ำเสมอกันนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มันมีฟองอากาศอยู่ข้างในนะครับ นะฮะต่อไปแล้วก็ปาดฟลับลงไปฮะ เพื่อฝีมือฮะ ปึ๊บ นะฮะ ที่เห็นว่าปาดทีเดียวแล้วสวยอย่างนี้คือความชำนาญล้วนๆนะครับผม ไม่ใช่ว่ามันปาดง่ายหรือปาดอะไรฮะคือความชำนาญนะครับ แล้วก็ใช้ที่ขูดอย่างนี้นะครับผมขูดลงไป นะฮะปึ๊บ แล้วเราก็มาหมุนนะครับ เคาะด้วยความเร็วอัตราเร่งประมาณ2 ครั้งต่อ1 วินาทีนะครับผม เคาะไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะติดแล้วก็คอยดูว่ามันเท่าไหร่16 ครั้งนะครับผม ที่ผมเห็นว่ามันง่ายอย่างนี้มันไม่ได้ว่ามันง่ายจริงๆนะมันคือความชำนาญนะครับผม แล้วต่อไปนะฮะต่อไปเราก็ต้องมาขีดนี้นะฮะใช้ ขีด ตรงกลางนี้2 ครั้งนะครับผม แล้วก็เอาดินที่อยู่ในนี้ฮะตรงกลางระหว่างกลางครับแป๊บ ขึ้นมาอย่างนี้ฮะ แล้วเอาไป ใส่ กระบอกนะครับผม แล้วเอาไปชั่งน้ำหนักครับ แค่นี้นะครับและรอชมขั้นตอนต่อไปครับผม โอเคฮะกระป๋องหนัก3โอเคครับโอเคฮะกระป๋องหนัก32นะครับผมเราก็ชั่งกระป๋องก่อนนะครับแล้วก็กด เลข0ลงไป ปึ๊บ ชักเริ่มรวนแล้วว่า ชั่งกระป๋องไปนะครับปั๊บ เลข0แล้วก็ จะเคาะครับ แล้วก็ใส่ดินลงไปนะครับใส่ดินลงไป แล้วก็ใส่ชั่ง ดินหนัก13นะครับกระป๋องหนัก32ดินหนัก14โอเค ทีนี้เป็นที่เสร็จเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็เตรียมเอา ดินนี้เข้าเตาอบนะครับผมเพื่อรอเวลาสักประมาณ1 วันหรือว่า24 ชั่วโมงครับแล้วค่อยมาออกนะครับผมแล้วคอยหาความ จำกัดเหลวของดิน ในขั้นตอนต่อไปนะครับผม เอาขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็คือว่าการเราก็เอาดินที่เราชั่งน้ำหนักนะครับมาเข้าเตาอบนะครับผม ทิ้งไว้ที่24 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวปิดฝาไม่แน่น ฝาดูให้ดีนะครับต้องปิดฝาแน่นนะครับผม ใส่เอาไว้นะครับผม ให้ครบ5นะครับ โอ้ย โอเคครับเราชั่งพอเรา เข้าแล้วครับที่สำคัญเลยนะครับสำคัญที่สุดคือตอนนี้นะครับพอเราเข้าเตาอบนะครับสำคัญที่สุดเลยคืออย่าลืมปิดเตาอบนะครับถ้าเราลืมปิดนี้ไม่ดีเลยครับมันจะไม่ร้อนนะครับผม โอเคครับผม เรียบร้อย แล้วก็ต่อไปก็ทำการทดสอบเป็นการเรียบร้อยของการทำ liquid limit นะครับผมต่อไปเริ่มการทำ liquid plastic เฮ้ย plastic limit plastic limit ครับผม นี่ครับคือการขั้นตอนการทำพลาสติก limit นะฮะ ก็คือว่าเราต้องเอาดินนะครับที่เราเตรียมแล้วนะครับผม ก็คือดินที่ร่อนเบอร์ตะแกรงเบอร์200นะครับ มาครับใส่ไปในนี้แล้วก็เอาน้ำบีบใส่นะครับคนนะฮะให้มันพอเหนียวพอประมาณ ซึ่งแล้วคนนะครับคน ซึ่งนี่ตัวอย่างนี้เราก็เตรียมไว้แล้วนะครับผม แล้วคนให้มันเหนียวเข้ากันนะครับผมแล้วเราก็มาเสร็จแล้วก็แบ่งมาประมาณ 1.5 ถึง 2 กรัมนะครับก้อนนึงก็ประมาณนี้นะฮะแล้วก็เอามา คลึง นี้นะครับ ด้วย ประมาณ 80 ถึง 90 ครั้งนะครับแล้วมันขาดที่ตรงไหนเราก็ปล่อยมันขาดนะครับแล้วก็ทำไปเรื่อยๆจนถึง 80 ถึง 90 ครั้งครับแล้วเราก็เอาที่เราร่อนเสร็จแล้วเอาที่เราคลึงเนี่ยมาใส่ในกระป๋องแล้วก็ ชั่งน้ำหนักนะฮะซึ่งน้ำหนักที่ของดินที่เราทดสอบก็น่าจะประมาณอย่างน้อยๆต้อง6กรัมนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูทีหนึ่งนะ เนี่ยแล้วก็ทำแล้วคลึงนี่ครับ1 2นับไปนะครับ3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 7 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 4 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 2 63 64 65 66 7 8 9 70 1 72 73 74 75 76 8 9 80 8 82 3 84 5 6 7 8 9 90 91นี่ครับ
ขาดแล้ว ขาดแล้ว
ซึ่งเราจะได้มาประมาณนี้ครับก็หยิบของที่ขาดครับเอามาใส่ใน กระป๋องนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่ไปครับ ทีนี้ครับผม แล้วก็จากนี้แล้วก็เอานี้ไปเข้าเตาอบนะครับผมเอาชั่งน้ำหนักนะครับอย่างน้อยต้องหนักประมาณ6กรัมนะครับผม ไว้นะครับนี่คือขั้นตอนสุดท้ายของการทำพลาสติก limit นะครับผมซึ่งเราต้องเอาตัวอย่างที่เราเก็บนะครับนี่ฮะ ที่เราเก็บได้แล้วครับเอามา เข้าเตาอบนะครับผม ตอนนี้สำคัญที่สุดเลยครับเราต้องเปิดเตาอบก่อนนะฮะ เปิดเตาอบก่อนนะครับ แล้วก็เอาเข้าไปครับผม โอ้ยเหี้ยร้อน เดี๋ยวปิดฝาให้แน่นนะฮะ ปั๊บแล้วก็ เข้าเตาอบ ครับผม ตอนนี้สำคัญมากที่สุดนะครับ ในการทำมาทั้งหมดทั้งมวลนะครับ คือเราต้องพอเราอ่างเข้าเตาอบเสร็จแล้วครับเราต้องปิดตู้นะครับอย่าลืมปิดตู้สำคัญที่สุดในโลกปิดตู้และลืมปิดตู้นี้ไม่แห้งนะ โอเคครับผม จบการรายงานเรื่องนี้ครับผม